คืนความสุขให้กับพี่ๆน้องๆที่กดติดตามที่กด Subscribe ผมกันทุกคนอันนี้ดีนะครับอยากได้เตาอบไฟฟ้าโอ้โอเคเท่าไหร่เตาอบไฟฟ้าไม่น่าแพงนะ อยากได้นายกใหม่ครับ โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวีดัตพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับ ในที่สุดครับทุกคนวันนี้ก็มาถึงหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการเก็บเงินครับเป็นเวลา2เดือนคือกูเก็บเงิน2เดือนอะเพื่อที่จะมาทำคลิปนี้คลิปเดียวคิดเอาว่าพี่เนี่ยทุ่มเทให้กับพวกเองแค่ไหนครับไอแม่ย้อยคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากผมจะมาคืนความสุขให้กับพี่ๆน้องๆชาวไทยที่น่ารักที่กดติดตามที่กด Subscribe ผมกันทุกคน ผมเนี่ยได้ทำการโพสต์ในแฟนเพจส่วนตัวครับว่าลุงเป็ดแจกของคืนความสุขแก่ประชาชนครับอยากได้อะไรจัดมาเลยมีผู้ร่วมสนุกกับเราเนี่ย 2,200 คนนะครับหรือก็คือ 2,200 คอมเมนต์แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่สามารถแจกได้ทุกคนผมเก็บเงินไว้กินบ้างนะครับเอาหรอกจะไว้เปย์หญิง <laughs> กติกาในการแบบร่วมสนุกนะครับก็ง่ายๆนะครับผมข้อแรกเนี่ยก็คือคอมเมนต์สิ่งของที่อยากได้พร้อมแปะลิงก์เว็บที่ขายสินค้าชิ้นนี้แล้วก็วงเล็บนะครับใน Lazada เท่านั้นอันนี้ย้ำเลยนะต้องใน Lazada เท่านั้น2นะครับก็คือแบบบอกเหตุผลว่าทำไมผมต้องซื้อให้อยากได้กระเป๋าเรียนนะครับเพราะว่าจะได้ใส่หนังสือหรือแบบอยากได้โทรศัพท์ครับจะไปคุยกับสาวบอกเหตุผลได้หมดเลยครับแต่ก็บอกก่อนนะครับว่าขึ้นอยู่กับเหตุผลนะว่าผมเนี่ยเห็นว่าแบบเหตุผลนั้นเนี่ยมันสมควรจะได้ไหมอ่ะประมาณนี้อ่านเอาแล้วกันขี้เกียจแล้วขอโทษล่วงหน้าจริงนะครับถ้าเกิดสุ่มได้ใครแล้วไม่ได้ให้ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับรักทุกคนนะครับผมแล้วก็วิธีการแจกของของผมเนี่ยก็ผมใช้โปรแกรมนี้นะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมสุ่มนะครับก็นี่ผมไม่ได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มแจกของกันนะครับทุกคนคือตอนเนี้ยทาง Lazada เขามีแคมเปญ Lazada 66 Mega Mid Year Sale ครับเป็นการลดราคาเซลล์ใหญ่สุดในกลางปีครับคือมันจะมีสินค้าที่แบบราคาถูกๆเยอะมากครับผมทุกคนแถมยังมี Lazada Bonus ให้เก็บเพื่อใช้ลดราคาของเพิ่มลงไปอีกครับทุกคนเพราะเนี่ยแหละครับการแจกของครั้งนี้ผมก็เลยเจ็บไม่มากถ้าเกิดใครไม่ได้รางวัลเนี่ยไม่เป็นไรนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเข้าแอป Lazada ไปเก็บ Lazada Bonus ดูได้ครับผมเพราะว่าความพิเศษของ Lazada Bonus เนี่ยมันสามารถใช้เป็นแบบส่วนลดเพิ่มเติมจากทุกคูปองแล้วก็ทุกโปรโมชั่นครับสามารถใช้กับร้านและสินค้าที่ร่วมรายการได้หลากหลายในตะกร้าเดียวคลัชและสำคัญสุดครับทุกคน Lazada 66 เนี่ยเขาแจกโบนัสเยอะมากครับมูลค่ารวมกันเนี่ยรู้ว่าเท่าไหร่เกือบ100 ล้านบาทครับทุกคนถ้าเกิดเราเนี่ยเก็บ Lazada Bonus ได้เท่าไหร่เราก็สามารถใช้ลดเมื่อช็อปตามนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลให้เนี่ย แล้วก็สามารถใช้ Lazada Bonus เนี่ยใช้ช็อปได้ตั้งแต่วันที่ 6 ครับถึง 8 มิถุนายน 2564 Lazada Bonus ยิ่งเก็บยิ่งช็อปยิ่งลดนะคะน้องๆอ่ะมาครับผมทุกคนเรามาเริ่มทำการสุ่มผู้โชคดีที่จะได้รับของกันดีกว่าครับปึ้ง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  น้องชื่อเอมนะครับไปดูกันอยากได้นมให้ลูกค่ะตอนนี้ไม่มีงานทำโอ้โหตกงานทั้งพ่อทั้งแม่แถมแม่แฟนยังป่วยอีกภาระหลายอย่างขอให้ได้นะคะขอบคุณล่วงหน้าโอ้โหไหนดูซิดีมอสนมผงมอสกัดรสช็อกโกแลตจริงๆอ่ะผมอยากซื้อให้เยอะนะแต่ว่าผมกลัวว่าแบบซื้อเยอะไปอ่ะกินไม่ทันเพราะนมเนี่ยมันมีวันหมดอายุเอาไปสัก3แล้วกันอ่ะยินดีด้วยครับคนต่อไปครับเริ่ม น้องไอบ้าฆ่าไม่ตาย <laughs> ชอบชื่อว่ะหนูอยากได้เซ็ตเตรียมคลอดมากค่ะหนูไม่มีรายได้เลยอยากมีของใช้ให้ลูกที่กำลังออกมาค่ะพี่เป็ดช่วยหน่อยนะคะเพราะงานที่หนูโพสต์ได้แค่อาทิตย์ละ90 บาทเองค่ะไม่พอจริงโอ้โหอันนี้คือของที่น้องไอ้บ้าฆ่าไม่ตายขอมานะครับเซต A เซตเตรียมคลอดเนื้อผ้า cotton 100% ของดีซะด้วย cotton ด้วยนะเราอะของขวัญเยี่ยมคลอดอ๋อเป็นของขวัญเยี่ยมคลอดจัดไปคนต่อไปครับลุยเลยครับเฮ้ยมีแต่คนแบบขอแบบของแบบจำเป็นนะยังไม่เจออะไรที่แบบไร้สาระยังไม่เจอเลยครับน้องจารุวรรณเสนเคร่งเหรอเสนคลัง <laughs> อาผิดขอโทษนะครับผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่อยากได้นมไว้ให้ลูกสาวกับลูกชายครับเพราะช่วงนี้ขายของไม่ค่อยออกขอนมไทยเดนมาร์กนะครับทำไมมีแต่แม่ๆอ่ะ <laughs> นมไทยเดนมาร์กนะครับเอาไป3ลังครับยินดีด้วยนะครับผมคนต่อไปครับตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อน้องออยนะครับน้องออยอยากกินหมูชาบูหมูกระทะค่ะพอดีร้านปิดหมดฮ่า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 ขอเตากระทะครับปิ้งย่างไฟฟ้าหม้อสุกี้กระทะไฟฟ้าเตาหมูกระทะหม้อชาบูเตาย่างเฮ้ยหม้ออะไรวะทำไมมันทำได้เยอะจังกูซื้อมั่งดีไหมเนี่ยโอ้ยนี่ลดจาก555ครับโอเคเหลือ310 บาทจัดไปยินดีด้วยนะครับน้องออยรับไปเลยครับผมคนต่อไปครับสุ่มเลยครับ ผู้โชคดีคนต่อไปนะครับน้อง FON นะครับเมื่อกี้ผมเห็นแป๊บหนึ่งแล้วน่าจะเป็นตู้เย็นไหนดูกันน่ารักไหมน่ารักครับผู้หญิงเอาไปเลยครับผม <laughs> อยากได้จริงค่ะที่บ้านตู้เย็นเก่ามากๆเลยค่ะ LG ตู้เย็น2ประตูขนาด 7.4 นิ้วรุ่น smart โอ้โหตู้เย็นอะไรวะตู้เย็นผมยังกากๆอยู่เลยอะตู้เย็น2ประตูแบบ smart ด้วย ผ่อนได้ไหม <laughs> แต่มัน990เลยเหรอไหนขอดูกันเป็นคนขยันครับทำงานโอเคจัดไปตู้เย็น LG 2 ประตูอ่ะก็ยินดีกับน้องออยแล้วนะครับวันนี้ใจดีครับใจดีรับไปเลยครับตู้เย็นอ่ะคนต่อไปครับ น้องพานัชกรหนูนีอะไรไม่รู้ครับผมอยากได้แอร์เคลื่อนที่ค่ะช่วงนี้โควิดรายได้น้อยไม่มีงบซื้อแอร์เคลื่อนที่เหรอแอร์เคลื่อนที่ 4,000 โอเคนะ 4,000 เพราะว่าที่ออฟฟิศผมเนี่ยผมเพิ่งติดแอร์ไปครับโอ้ยเจ็บอยู่ราคาแบบ 2-3 หมื่นอยู่นะที่ออฟฟิศผมติด3ตัวอะไรเงี้ยอันนี้ราคา 4,800 ลด 50% มีประกัน1ปีออกแบบกับภาษีได้ ขยันทำงานว่าถ้าขยันทำงานเนี่ยจะซื้อให้เลิกได้เลิกนิสัยที่ใครหล่อก็บอกผัวกู <laughs> โอเค เอาไปเลยไอ้นุ่นอ่ะก็ยินดีด้วยครับแอร์เคลื่อนที่ไปคนต่อไปครับอ่ะต่อไปนะครับน้องมินตี้อยากได้เตาอบไฟฟ้าครับพี่เป็ดเอาไว้อบขนมขายหารายได้เพิ่มเติมช่วงนี้มีแต่รายจ่ายไม่ค่อยมีรายได้อันนี้ดีนะครับอยากได้เตาอบไฟฟ้าโอ้โอเคเท่าไหร่เตาอบไฟฟ้าไม่น่าแพงนะ เตา 3,000 เลยเหรอลด 22% ผ่อนได้ไหมเนี่ยอ่ะก็เอาไปเลยครับยินดีด้วยครับเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวคนก็บอกอ่ะพี่เป็ดให้แต่ผู้หญิงอันนี้คือผมสุ่มได้จริงนะผมไม่ได้เลือกเองยังไม่ได้เลือกเลยอ่ะคนต่อไปครับลุยดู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 น้องเหมยธิดาขวัญนะครับอยากได้พัดลมครับเพราะอันเก่าก็จะพังแล้วเพราะลมเบามากถ้าได้อันใหม่ลมแรงๆคงจะเย็นน่าดูช่วงนี้อากาศร้อนมากๆใช่ครับช่วงนี้อากาศร้อน550ไม่ต้องพูดเยอะครับจัดไปไฟกระพริบครับยินดีด้วยครับน้องเหมยเอาไปเลยครับพัดลมเอาไปแบบเปิดให้แบบเย็นสบายกันเลยทีเดียวเชียร์นะครับน้องๆต่อไปครับถึงแสนเมื่อไหร่เลิกนะผมจะสุ่มไปเลยครับจนกว่าจะถึงแสน The Boss อยากได้นายกใหม่ครับ มันมีขายแล้วครับถ้ามีขายเนี่ยผมก็ยินดีจะซื้อให้นะครับแบบถ้าเกินแสนก็ไม่เป็นไรครับยินดีครับถ้าเกิดมีนะสุ่มไหมสุ่มไหมเมื่อกี้เสียดายเนี่ยอุตส่าห์สุ่มได้น้องชนนแก้วตำนะครับอยากได้ GoPro Max เอาไว้ถ่ายวิดีโอใต้น้ำเวลาที่ใช้สอนเด็กว่ายน้ำเด็กๆจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจริงๆถ้าขอ GoPro Max เนี่ยผมอาจจะไม่ให้เพราะว่าผมมองว่ามันดีเกินไปจริงๆมันมี GoPro อื่นที่แบบใช้ได้เยอะแต่ว่าผมชอบเหตุผลเขาครับเอาไว้ถ่ายวิดีโอใต้น้ำแบบเหมือนเขาจะเป็นครูสอนว่ายน้ำใช่ไหมอยากได้เพื่อแบบเอาไปสอนเด็กๆอะไรเงี้ยแบบเด็กๆจะได้รู้ท่าทางเป็นทหารเก่าด้วยนะครับพี่โอ้โห โอเคโอเคจัดไปไฟกระพริบยินดีด้วยครับผม GoPro Max เท่าไหร่วะไอสัตว์กูลืมดูราคา 15,000พูดไปแล้วด้วย สับทิ้งเนี่ยลด 6% ทิ้งเนี่ยไม่ลดสัก 20% 30% คุณว่าไงครับหัวก้อยจบเลยนะถ้าออกหัวผมซื้อออกก้อยผมไม่ซื้อฮึบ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 อ่ะผมหลับตานะผมจะหยิบไปนะพี่ดู เฮ้ยเอ๊ะ ดวงแข็งนะเราอ่ะยินดีด้วยครับผมโอ้โหจะ40,000แล้วแป๊บเดียวไปสุ่มต่อครับ จะครึ่งแสนแล้วแจกแต่แพงๆนี่นะครับน้องปัญญวีนะครับอยากได้พวก iPad หรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ตอนนี้เพิ่งเปิดร้านขายของใน IG อ่ะลองส่องหน้าเฟซได้นะคะอยากได้อุปกรณ์เสริมเพราะโทรศัพท์ใช้รุ่นเก่ามากใช้ตั้งแต่ป.6 แล้วตอนนี้กำลังขึ้นม.4 ค่ะโอ้โหอยู่ม.4 เองเหรอพี่ชอบสนับสนุนเด็กๆอยู่แล้วครับตอนนี้ใช้ Oppo A71 ปี 2018 เก็บรูปและออกแบบอะไรไม่ได้เลยค่ะอยากได้แบบเอาไว้ออกแบบแล้วก็ใช้ในการเรียนด้วยค่ะเอาของอะไรก็ได้ถูกๆก็ได้นะคะเพราะที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องแบบนี้เลยค่ะยิ่งโควิดแบบนี้ยิ่งหนักเลยค่ะพ่อทำงานคนเดียวถ้าหนูไม่ โอ้เยอะมากเพิ่งเปิดร้านขายของในจีไม่เชื่อลองส่องได้ถ้ามีจริงโอเค เอ้า หลอกกูบ่นี่ มันไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะผมหาไม่เจอในโทรศัพท์ก็ไม่เจอในเนี่ยเขียน ANGIESLL ANGIEALL มึงอันไหนกันแน่เนี่ยฮะอีปุญญวีอ่ะเจอโอเค Angie All Store ขายเสื้อผ้าเหรออ่ะก็อ่ะโปรโมทให้แล้วกันนี่ร้านโนครับ Angie All Store นะครับก็โอเคมีร้านจริงครับขอดูราคา iPad กันนะครับ iPad ก็อยู่ที่ดวงชะตาของน้องนะหัวให้ก้อยไม่ให้ อะไรวะออกหัวยินดีด้วยครับดวงคนมันจะได้อะอย่าดราม่ากันนะครับผมแบบให้เพราะแบบอยากให้นะแบบไม่อยากให้ดราม่ากันนะครับไปคนต่อไปครับบึ้งบึ้งบึ้ง น้องมิ้วพรพิมลนะครับแผ่นรองฉี่สุนัขไซส์งาน S 100 ชิ้นค่ะเลี้ยงน้องเยอะซื้อไม่ไหวไหนดูหน่อยมีจริงหรือเปล่าโอ้โหโอเคมีรูปน้องจริงมีหลายรูปมากครับผมแต่ไม่ได้แปะลิงก์มาอันนี้เหรอไซส์ S อ๋อนี่อ่ะผมให้5ไปเลยครับอ่ะเอาไปเลย5อ่ะก็ยินดีได้ครับผมอ่ะคนต่อไปครับคลิปนี้นานโอ้ยทุกคนดูอาจจะคิดว่าแป๊บเดียวนะนี่ผมแบบถ่ายมาได้ชั่วโมงกว่านะน้องนัทธนกรนะครับอยากได้รองเท้าแบตใหม่ครับคู่เก่าขาดไปแล้วอยากได้คู่ใหม่ไว้เล่นครับเบอร์42ครับผมโอเคเรื่องกีฬาใช่ไหม อ๋อ 3,000 เลยเหรอแพงจังเลยอ่ะลด 40% เบอร์42เบอร์42ไม่ลดเหรอเนี่ย เดี๋ยวซื้อรุ่นอื่นให้แล้วกันคือถ้ามันลดผมจะซื้อนะมันไม่ลดไงเนี่ย600มึงไม่เอานี้วะ600เนี่ยอันนี้ดีกว่าสีแดงหน่อยสวยๆอ่ะอันนี้นะเอารุ่นนี้ไปแล้วกันราคาน่ารักน่ารักยินดีด้วยครับน้องนัทธนกรนะครับยินดีด้วยอ่ะ สุ่มต่อครับ ครึ่งทางแล้วครับทุกคนน้องกิติศักดิ์นะครับโอ้ยโอเคอ๋อไม่ได้อยากได้ของอยากให้คนกดเพจอ่ะก็โปรโมทให้หน่อยละกันปอปิมผิวขาวใสในราคาหลักร้อยนะครับอ่ะก็ขายคงขายครีมนะครับใครสนใจครีมก็ไปติดตามได้นี่ปอปิมผิวขาวใสในราคาหลักร้อยอ่ะก็ยินดีด้วยครับผมอ่ะคนต่อไปป้าแนวป้าแนวแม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 ว น้องพิพัฒน์พลนะครับน้องพิพัฒน์พลอยากได้มากครับพี่กำลังฝึกเล่นแต่กีตาร์อันเก่าผมมันพังแล้วผมอยากเล่นกีตาร์ร้องเพลงได้ครับเผื่อจะเป็นอนาคตให้ผมได้ขอนะครับโอ้โหพิพัฒน์พลเอาอนาคตมาพูดกับกูก็ต้องให้อีกอ่ะไหนดูราคาสิกีตาร์ราคาเท่าไหร่ 1,000 ก็เอาไปเลยนะครับน้องพิพัฒน์พลยินดีด้วยครับสุ่มต่อครับไปตูดูตูดูตูตูตู น้องไตรภพโอ้โห เห็นแล้วก็แบบอึ้งกันเลยทีเดียวเชียวอยากได้สมุดคอมเพลเชียนออนไลน์ครับผมได้ดูสเปคดิดูสเปคคอมกัน 10,000 โอเคตอนแรกคิดว่าจะขอ 3-4 หมื่นแล้วเขาบอกว่า โน้ตบุ๊กราคาถูกนะครับศึกษาแล็ปท็อปศึกษาแล็ปท็อปอันนี้นะไปเพื่อการศึกษาใช่ไหมนี่สเปคคอมนะครับผมพอรู้เรื่องนิดหน่อยอันนี้เป็นที่น้องเขาขอมานะครับมันมีหลายราคาแต่น้องขออันนี้มาขอตัวถูกมาเฮ้ยผมชอบนะที่เจอส่วนใหญ่จะแบบขอแล้วก็แบบมันจะมีให้เลือกรุ่นใช่ไหมแต่จะขอรุ่นแพงสุดถ้าขอแพงสุดเนี่ยผมอาจจะไม่ให้แต่ว่าขอถูกสุดใช่ไหมแรม8เหรอช้าไปว่าแรม8ซื้อ i7 หน่อยดีกว่าป่ะจะได้แบบไม่ค้างเวลาเรียนอะไรเงี้ยอันนี้คือผมให้พิเศษแล้วกันถือให้พิเศษผมชอบน้องเขาครับที่แบบเป็นคนแบบไม่ได้แบบขอเยอะอะไรเงี้ยอันนี้ผมให้ด้วยความแบบเสน่หาล้วนๆเดี๋ยวกูไปดูกันดิไตรภพขอดูเฟซหน่อยดิพี่โก้สายบันเทิงเรียนมาน้อยก็เลยสะกดคำว่าถอยไม่เป็น yes เรียนมาน้อยก็เลยสะกดคำว่าถอยไม่เป็นไม่พูดเยอะวัยรุ่นเจ็บคอ 17,000 เยอะไปเหรอวะคือแบบน้องเขาดูเหมือนเป็นแบบเด็กเด็กแบบเด็กมากอะประเด็นคือแบบมันไม่มีตัวตนไงถ้าไม่มีตัวตนเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้เท่าไหร่อะเฉยจะซื้อให้แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับน้องไตรภพอย่าโกรธพี่นะเอางี้ถ้าน้องไตรภพอะดูคลิปนี้อยู่ทักเฟซบุ๊กส่วนตัวพี่มาเฟซบุ๊กนี้ขอเห็นหน้าว่าแบบเป็นเด็กจริงว่าแบบเรียนจริงเดี๋ยวพี่ซื้อหลังไมค์ให้โอเคป่ะอ่ะสุ่มต่อครับแวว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 เพียนดีนะครับผมอยากได้พัดลมไอน้ำให้พ่อกับแม่ครับที่บ้านอากาศร้อนมากครับพัดลมตัวเก่าที่พ่อกับแม่ใช้มันพังแล้วท่านชอบท่านด้วยนะเด็กดีซะด้วยท่านชอบบ่นว่ากลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าร้อนผมอยากให้พ่อกับแม่นอนสบายๆครับถ้าได้ผมจะขอบคุณพี่เป็กมากครับผมดูพี่ดูคลิปเลยอยากให้พี่ทำคลิปบ่ายๆบ่อยๆสัตว์นะครับผมจะรอดู 1,700 โอเคเป็นราคาที่ผมกำลังรับได้อยู่นครศรีธรรมราชกตัญญูเรียนยูโดด้วยโอ้โหนักกีฬาเหรียญทองอ่ะยินดีด้วยครับน้องชัยวัฒน์อ่ะเอาไปเลยครับอ่ะต่อไปครับต่อไปครับน้องมาริวันแซ่หวานะครับหนังสือเหรอหนังสือเด็กดีอยากได้เพราะอยากอ่านเองค่ะอยากต่อเติมสมองโอ้โหเป็นคนแบบเขาว่าต่อเติมสมองนี่โดนใจจริงเลยผู้หญิงซะด้วยราคาเท่าไหร่หนังสือไม่น่าแพง <laughs> หนังสือ1,000หนังสืออะไรวะหนังสืออะไรอ่ะพ่อแม่ไม่ใช่คนใช้นิสัยที่ดีมี10เล่มเท่ากับตกเล่มละ100มันน่าจะเป็นหนังสือที่เพื่อการเรียนรู้แหละ 1,099 บาทอ่ะยินดีด้วยครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมมานะครับขอไปอึแบบท้องเสียแป๊บนึงกันมา โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไปทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโล่งกันเลยทีเดียวเชียร์อ่ะมาสู่มันต่อไป โอ้ยผู้โชคดีนะครับน้องบูมศิริวัฒน์นะครับน้องบูมศิริวัฒน์โอ้โหอยากได้ iPad อีกแล้วอยากได้ iPad ครับเพราะว่ากำลังจะเข้ามหาลัยแล้วก็ การมี iPad จะช่วยในการเรียนได้มากครับไม่ว่าจะการจดโอ้โหอันนี้ 17,000 อ๋อปากกาด้วยคือถ้าเกิดเราไม่ให้เนี่ยมันจะเกิดการเหลื่อมล้ำปะเฮ้ยทำไมมึงให้นั่นวะแล้วไม่ให้กูวะถูกปะ หัวก้อยแล้วกันหัวได้ก้อยนี่อะตึบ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 เฮ้ย เชฟพี่ขอโทษวะ ไม่โกรธกันนะแสดงว่าแบบดวงมันยังไม่ถึงที่อ่ะขอโทษด้วยคนเกลียดกูแน่เลยอ่ะต่อไปครับน้องสิริลักษณ์ยื้อลำนะครับอยากได้ topper ค่ะเพราะตอนนี้นอนกับเสื่อแล้วเอาผ้าปูทับทีโอ้อันนี้เอาไปเลยครับ490 บาทไม่ต้องคิดอะไรมากเบาะรองนอน5ฟุต5นิ้วโอเค469 บาทเอาไปเลยครับยินดีได้ครับผมอ่ะคนต่อไปครับโอ้ยรู้สึกผิดกับน้องบูมเลยวะ <laughs> เนี่ยไอ้บูมนะขอถูกก็ได้แล้วน้องโยที่ไก่จันวงนะครับไม่มีอะไรหรอกหิวเฉยชาบูอ๋อชาบูหม่าล่าโอ้70 บาทอ่ะโอเคโอเคโอเคเอาไป2กระป๋องแล้วกันเอาไปกินให้อร่อยนะครับก็ยินดีด้วยครับน้องโยธิกาจันวงนะครับยินดีด้วยครับผม speed กันเลยไปติดิวดิวดิวติดิวดิวดิวติดิวดิวติดิวน้องส้มๆนะครับอยากได้เพราะแฟนทำงานคนเดียวเลี้ยงลูก2คนค่ะรายจ่ายเยอะทานนมชงค่ะพี่เป็ดอย่างน้อยมีตุนไว้ก็ดีใจแล้วครับพี่เป็ดนมชงอันนี้น่าเก็บได้นานนะครับเอ็นฟาเล็กสมาร์ทพัทสูตร1นมผงสูตร1เหรออ่ะก็ ยินดีด้วยครับเอาไปครับผมนมผม3กล่องอ่ะต่อไปครับคนต่อไปนะครับจากน้องกัญญรัตน์อภิชัยนะครับอยากได้นมเอาไว้ให้ลูกทานเขามีคุณแม่แล้วเหรอน้อง1 ขวบ 10 เดือนที่บ้านเปิดร้านอาหารตามสั่งโอ้ช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้เลยเพราะโควิด -19 ทำให้มีลูกค้าลูกสองตัวกำลังเปิดเทอมแล้วต้องจ่ายค่าเทอมซื้อเรียนอีกขอแค่นมให้น้องค่ะโอ้โหได้เลยครับผมจัดไปครับเอาไป3เอาซื้อได้แค่2เอาโอเคก็เอาไป2แล้วกันนะครับก็อ่ะยินดีได้นะครับผมอ่ะเรามานับดูก่อนว่าตอนนี้กี่คนแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ทั้งหมด19คนแล้วอ่ะเดี๋ยวไอ้จะสุ่มคนสุดท้ายละกันเป็นคนที่20แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการเลือกเองเลือกก็ไม่มีอะไรมากครับอยากแจกคนไหนก็แจกคนนั้นไม่มีอะไรมากอ่ะสุ่มคนสุดท้ายไปปึ้ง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 คนที่20น้องดารุณี ลักโลดนะครับอยากได้ของขวัญวันเกิดน้องสาวให้นางไปเรียนทำวิจัยถ้านางได้ของสะดวกมากขึ้นไม่ต้องไปร้านคอมค่ะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะรักพี่เสมอโอเคครับมันก็ไม่แพงนะโน้ตบุ๊กน่ารักซะด้วย ผมอยากเห็นน้องสาวเขาตอนนี้ก็ผมกำลังทำการเสือกตามที่แบบน้องเขาบอกอยู่ครับแต่มันไม่เห็นน้องสาวดิพี่ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับอวยพรแล้วกันวันเกิดน้องก็ขอให้น้องสาวของน้องดารุณีรักโลดเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนานะครับก็ขอให้ตั้งใจเรียนเป็นน้องสาวที่ดีของพี่สาว Happy Birthday ล่วงหน้าครับผมอ่ะสุ่มต่ออีกคนหนึ่งทึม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 น้องดวงดาวชัยยาอะไรไม่รู้อยากได้ที่นอนค่ะเอาไว้ให้ลูกที่นอนที่บ้านมันต่ำตอนกลางคืนชอบมีสัตว์เลยอุ้ยใช่หรอเอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยเฟซจริงเปล่าด่วนถ้าเฟซปลอมผมไม่ให้นะครับโอเคมีรูปจริงที่นอนนะครับ 2,184 บาทอ่ะเอาไปเลยครับยินดีเลยครับผมอ่ะแถมแล้วกันอีกคนนึงอีกคนนึงปะแดวแววแววแววปะแดวแววแววแววปะแดวแววแววได้น้องชาลิสานะครับโอ้ยสุ่มได้แจ็คพอตเด็กกูไอสัตว์ขอเครื่องปรับอากาศทำความเย็นให้แม่หนูพี่เป็ดแม่หนูทำงานเลิก7 โมง <laughs> ผมขี้สงสารด้วยอ่ะขึ้นรถมากว่าจะถึงบ้านเกือบ10 โมงเวลาแม่นอนบ้านค่อนข้างจะร้อนต้องตื่นบ่าย3อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานตอน4 โมงหนูสงสารแม่อยากได้ให้แม่นอนเย็นเวลานอนจะได้นอนนานๆไม่ต้องนอนแป๊บๆก็ตื่นเพราะบ้านหนูค่อนข้างร้อนดูขอดูราคาก่อนแล้วกันโอ้ย1,000สัตว์ถูกไอ้นั่นอีกยินดีด้วยครับผมรับไปเลยครับเครื่องปรับอากาศอ่ะยอดตอนนี้นะครับ 68,000 บาทอ่ะสุ่มอีกคนให้แบบให้ครบ 70,000 น้องธนัทยังโยนะครับอยากได้เพราะช่วงนี้เป็นโควิดออกจากบ้านไม่ได้เวลาอยู่บ้านก็มีทำถ้าได้ตัวนี้จะดีมากเลยครับโรลเลอร์สเก็ตสำหรับผู้ใหญ่ราคา990 บาทซื้อให้เพื่อช่วยแก้เหงา แหมเอาซะฟุ้งเลยนะน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยขอให้เด็กหน่อยวะเด็กจะได้เอาไปแบบจะได้ไม่เบื่อจะได้มีอะไรทำอ่ะยินดีด้วยครับอ่ะสุ่มต่อครับน้องธนากรท้องมานะครับอยากได้ให้แม่ครับที่บ้านผมไม่มีคุณแม่ต้องซักกับมือครับแม่ผมเป็นโรคเข่าเสื่อมครับต้องนั่งซักกับมือจนเจ็บเข่าผมเองก็ป่วยช่วยแม่ไม่ได้ครับผมเป็นโรคหอบหืดความดันในปอดสูงเอาดูราคาก่อนคือถ้าเหตุผลดีโอ้ 6,000 โอ้ยอันนี้ครอบครัวครับน่ารักอันนี้ชาวแก๊งเหรอเนี่ยธนากรทองมากหน้าเหมือนไอ้หลุยน้องมาลีจังวะแอดมิดแสดงว่าน้องเขาป่วยจริงหายเร็วๆหายไวนะน้องแสดงว่าที่น้องเขาพูดน่ะน่าจะเรื่องจริงจัดไปซัมซุงเครื่องซักผ้า2ถังพี่เชื่อเองอย่าหลอกนะถ้ามึงหลอกกูนะไอ้หนุ่มยอดตอนนี้ 75,000 นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีเงินเหลือไว้แจกอีกประมาณ 25,000 บาทครับแล้วก็หลังจากนี้ผมจะไม่สุ่มเลยนะครับผมจะทำการเลือกแล้วกันว่าแบบให้ใครดีอะไรเงี้ยอยากอ่านเหตุผลก็อ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าให้ใครดีคุณธนกิจนะครับของขวัญให้ตัวเองครับดวงไม่มีเลยไอ้แม่ย้อยครั้งนี้ขอดูนาทีล้อสะท้อนแสงขอบ17ยิ <laughs> ของแต่งเวฟ110โอ้โห มันไม่จำเป็นอ่ะก็แต่ก็ให้เป็นของขวัญใช่ไหมอ่ะก็เอาคำอวยพรไปแล้วกันนะครับพี่ก็สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าครับพี่ก็มีความสุขมากๆนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับเฮงๆรวยๆครับพี่เฮบดีล่วงหน้าครับอยากได้โต๊ะคอมครับพี่ที่จริงผมมีโน้ตบุ๊กแต่ยังไม่มีตังค์พอโต๊ะ gaming พี่ยังไม่ใช้เลยครับเอาโต๊ะธรรมดาไปก่อนเอ้ยอันนี้ผมชอบน้องพัฒนพลครับอยากทำตามความฝันครับถึงจะอยู่แค่ม.1 แต่อนาคตก็จะเป็นให้ได้หนังสือเจาะเกาะเตรียมทหาร4ทับเหล่าเตรียมทหารเหรออยากเป็นทหารเหรอความฝันเด็กอะเนาะเราก็ไม่ควรแบบไปแบบบังคับป่ะเราควรแบบให้อิสระเด็กป่ะขอหนังสืออ่านเดี๋ยวขอดูก่อนวะน้องคนนี้อ๋อคนนี้เด็กเขาอยากเป็นทหารนะครับอ่ะโอเคจัดไปอยากได้บัตรกาลีน่ากี่บาทก็ได้ครับบัตรกาลีน่าเอาไปเติมเกมเหรอไอ้แม่ย้อยหูฟังบลูทูธ iPad ผมไม่ขออะไรมากครับขอแค่พี่ลงคลิปทุกวันพอโอ้โห อยากจะให้เลยว่ะได้ครับเดี๋ยวพี่จะลงคลิปบ่อยๆนะครับผมอยากได้ที่นอนใหม่ครับพี่โอ้โห10 นิ้วเลยวะมันแพงเกินไปนะอันนี้น่าสนใจครับโดนน้องปานีเคนเอ็นนะครับอยากให้เพื่อนๆให้ลูกค่ะยังไม่ทำงานหาเงินหมุนไม่ทันเลี้ยงลูกคนเดียวขอให้ได้ขอให้โดนน้องโดนเลยครับน้องปานีนะครับ400ใช่ไหมเอาไป3แล้วกันก็ยินดีด้วยครับผมโต๊ะอ่านหนังสือทำการบ้านค่ะเพราะเวลาหนูอ่านหนังสือทำการบ้านหนูต้องนั่งกับพื้นนอนกับพื้นถ้าได้โต๊ะอ่านหนังสืออ๋อเหมือนน้องเขาอยากได้โต๊ะเพราะว่าแบบตอนเนี้ยน้องเขาอ่านหนังสือหรือทำการบ้านเนี่ยน้องเขาต้องแบบนั่งกับพื้นหรือว่านอนกับพื้นมันปวดหลังอะไรงี้800 บาทใช่ไหมเอาไปเลยครับผมยินดีด้วยครับโรงเรียนสาหร่ายวิทยาคมโรงเรียนอะไรวะโรงเรียนสาหร่ายวิทยาคมอ่ะคนนี้ดีกว่าครับน้องอาติน้อยนะนี่ผมเห็นเขาขอมาม่าบะหมี่รสต้มยำน้ำตก1กล่องขอแค่นี้พอพี่เป็ดจะส่งให้เพื่อนไม่ทำงานครับเพราะโควิดสินค้าหมดไอสัตว์เดี๋ยวกูเลือกให้อ่ะเอานี้แล้วกันแต่อันนี้มันเป็นซองนะลด 30% ด้วยเอาไปเท่าไหร่เอาไป10แล้วกันกินจนอึเป็นเส้นนะบอกเลยไอแหม่ย้อยอยากได้ไบโอ8เพราะติดเกมนี้มาตั้งแต่ภาค4 5 6แล้วรวมถึงติดตาม Ananped ทุก EP ด้วยสุดท้ายไม่มาจะแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนใช่ครับผมอยากได้เกมใช่ไหม1,000โอเคไม่ว่ามาจะแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับอยากได้กล้องถ่ายคลิปลง YouTube ครับ อยากได้อาหารแมวสัก 2-3 กระสอบครับพอดีเลี้ยงแมวจรจัดและแมวพิการอยู่เลี้ยงในบ้าน8ตัวแมวจรจัดแถวบ้านอีก16ตัวก็เท่ากับทั้งหมด24ตัวแต่แมวจรจัดนอกบ้านไม่ค่อยให้เพราะงบไม่พอจะซื้ออาหารผมเพิ่ง17ปีทำงานมาเลเซียแล้วกูจะส่งได้หรอ เอาไป3แล้วกันอยากได้สเก็ตบอร์ดครับด้วยราคามันแพงตอนผมไปสมัครงานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะเก็บเงินไว้ซื้อแต่เนื่องจากโควิด -19 เลยทำให้แบบ ตึ๊บโอ้โหสเก็ตบอร์ดมันยังไม่จำเป็นนะยังไม่ต้องเล่นก็ได้เฮ้ยน้องมาร์คนะครับถ้าได้มาจะเอามาต่อยอดให้กับผมครับผมเป็นอาสาสมัครกู้ภัยวิทยุสื่อสารซื้อรุ่นอะไรก็ได้เหรอมันไม่ต้องแบบมีแบบเครือข่ายของเขาเหรอถ้ากู้ภัยจริงกูให้อะถ้ากู้ภัยจริงนะมีรูปกู้ภัยไหมมันไม่มีรูปกู้ภัยอะน้องโอเคสัตว์เลยมีจริงด้วยครับไอ้สีโอเคเอาไปเลยไอ้หนุ่ม 2,585 บาทอยากได้กางเกงนักเรียนให้ลูกชายโอเคตาเล็กตากลมนะครับนี่เป็นคุณแม่นะครับกับรองเท้านักเรียนเบอร์30ให้ลูกสาวน้องอยู่อนุบาลใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยค่ะช่วงนี้ไม่มีรายได้เลยอยากได้แค่นี้นะถ้าได้มาจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายได้เยอะโอเคครับคุณแม่ได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ครับผมขอดูก่อนกางเกง310 บาทนะครับคุณแม่ แล้วก็รองเท้านักเรียนเบอร์30ให้ลูกสาวเบอร์30นี่แล้วกันลายแมวใส่ได้ปะเนี่ยมีการ์ตูนด้วยเด็กๆน่าชอบนะเนี่ยรองเท้านะครับอีก309 บาทยินดีด้วยนะคุณแม่ผมจัดให้2เลยครับอยากได้มาม่าค่ะลูกชอบกินรสนี้ค่ะราคาแอบแพงหน่อยเงินน้อยโอเคอยากได้มาม่าโอ้โห1,000เลยเหรอเฮ้ยแต่ว่าผมบอกก่อนนะมาม่ารสนี่อร่อยมากเขาไม่ได้จ้างผมนะแต่มันเป็นมาม่ารสไข่เค็มซึ่งผมกินในไลฟ์ IG บ่อยมันอร่อยจริงครับผมให้2แพ็คแล้วกันเพราะว่ามันอร่อยจริงครับผมก็ชอบก็ยินดีนะครับคุณแม่แนนซาลีนาใช่ไหมครับตอนนี้ 86,000 นะครับอยากได้คีย์บอร์ดครับจะได้ไม่หลุดเพราะมันไม่หลวมแห่ขอสีขาวนะครับอยากได้คีย์บอร์ดโอ้โหคีย์บอร์ด ยังไม่ได้อยากได้ผ้าห่มค่ะเพราะผ้าห่มที่ดีจะทำให้นอนหลับสบายโอ้โหไหนดูซิเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ผู้หญิงด้วยครับน้องจูน599 บาทโอเคจัดไปไฟกระพริบอยากได้ iPhone อยากได้ลิ้นชักค่ะไม่มีที่ใส่กางเกงใน <laughs> ราคาไม่เกิน 1,390 บาทโอเคจัดไปครับเพราะมีเป็ดเลยให้นะครับยินดีด้วยนะครับอยากได้กรงอนุบาลไก่เพราะมีความฝันอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายปลูกผักสวนครัวไว้กินเองค่ะกรงอนุบาลไก่กรงไก่เด็กเหรอคืออะไรอะอนุบาลกุ๊กกูเหรอโอเคครับอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ผมสนับสนุนครับก็ยินดีด้วยนะครับหนูชื่อผักกาดต่อไปครับจากน้องยุทธวัชรพงศ์นะครับอยากได้เพราะว่าใบเก่าใช้ตั้งแต่เรียนอยู่ม.1 จนตอนนี้ปริญญาตรีแล้วครับมันเก่ามากเลยครับอ๋อหมวกกันน็อกโอเค 1,000 หรอแพงไหมผมไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหมวกกันน็อกก็ดีแต่ว่าน่าให้ครับเพราะแบบมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรความแบบความปลอดภัยอะเนาะก็ยินดีด้วยครับอยากได้ที่นอนให้พ่อกับแม่ครับเพราะทุกวันนี้ใช้ผ้าปูเป็นที่นอนอ๋อก็คือผ้าปูมาลองนอนเลยใช่ไหมอย่างนั้นปวดหลังนะนอนแล้วน่าจะปวดหลังไม่น่าครับปวดอยู่แล้วครับอยากได้ฟูกใช่ไหมราคาเท่าไหร่ครับ เอาไหมพ่อแม่ใช่ไหม โอเคจัดไปไฟกระพริบอยากได้สมาร์ททีวีครับเพราะที่บ้านไม่มีทีวีที่ทันสมัยมากพอให้หลานๆได้เรียนออนไลน์กันอ๋อมีเรื่องการเรียนมาเกี่ยวอีกแล้วเพราะไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้ผมก็เลยตกงานไม่มีความสามารถในการหาเงินมาซื้อทีโอ้โหนี่ซื้อโทรศัพท์มือถือดีๆให้หลานได้เรียนเพราะผมมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ชราแล้วเป็นนักบอลถ้าในรูปแล้วมีทีวีนะผมไม่ซื้อแต่ถ้าไม่มีผมซื้อให้มีหลานจริงครับอันนี้มีหลานจริงเหมือนจะไม่มีทีวีจริงนะผมซื้อรุ่นอื่นให้ได้ไหมพี่ดูก่อนสมาร์ททีวีมีราคาอื่นป่ะถูกสุด 5,000 ครับสมาร์ททีวี 6,000 1,700 อ่ะเอารุ่นนี้แล้วกันนะครับพี่ผมให้รุ่นนี้แล้วกันนะครับ 3,690 บาทนะครับลด 33%ก็เป็น Samsung Smart TV เหมือนกันนะครับแต่แค่ขนาดมันเล็กลงมาก็คือที่พี่ขอมา 43 นิ้วแต่ว่าอันนี้32 นิ้วเป็นรุ่นใหม่ 2020 นะครับก็อ่ะเอาไปให้หลานเรียนนะพี่อย่าโกหกผมถ้าพี่โกหกผมนะผมจะเสียใจนี่กูอยู่ในจุดที่แบบซื้อทีวีให้คนอื่นแล้วเหรอเนี่ยเป็ดอ่ะไปต่อครับจะครบแสนแล้วหิวข้าวครับตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินที่ทำงานปิดไม่มีเงินขอมาต่อชีวิตสักพักน้องไลเฟิร์นเอาไป5 <laughs> สอละวีชื่อคุณนะไออาร์ตปะเนี่ยทีมงานกูปะเนี่ยไออาร์ตนี่หว่าแหมแชร์คลิป YouTube ไหนดูซิทีมงานเราแชร์คลิปอะไรบ้าง ไม่มีคลิปกูเลยมีแต่คนอื่นไออาร์ตไอสัตว์อยากได้เก้าอี้ใหม่ครับหลังจาก work from home นานๆไม่ได้สัมผัสเก้าอี้ที่ออฟฟิศแล้วมันรู้สึกปวดหลังจัดๆรบกวน CEO หน่อยนะครับที่อยู่หาเอาจากเอกสารนะครับ ลดด้วยพี่ซื้อให้ได้นะแต่โบนัสไม่มีนะครับยินดีด้วยนะครับน้องอาร์ต อ่ะผมให้คนที่โพสต์ล่าสุดแล้วกันอยากได้หูฟังครับอันนี้ไม่เอาครับผมอยากได้ topper ครับแต่ไม่ส่งลิงก์มาหม้อทอดไร้น้ำมันไม่เอาครับผมอยากได้นมเอนซัวเสริมสร้างกระดูกค่ะเพราะพ่อประสบอุบัติเหตุทางจักรยานยนต์ค่ะพ่อเพิ่งผ่าตัดกระดูกหน้าแข้งใส่เหล็กผ่าตัดกระดูกหน้าแข้งอ๋อแล้วใส่เหล็กเพราะพ่อขาหักอยากได้ให้พ่อกินเพื่อเสริมสร้างกระดูกเพราะช่วงนี้รายจ่ายเยอะได้สัก3 กระป๋องขอบคุณล่วงหน้าค่ะนมเชี่ยอะไรเนี่ยโคตรแพงเลย โอเคแต่มันเขียนอยู่ครับนมเสริมสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ใหญ่3 กระป๋องเหรอมีรูปพ่อให้ดูไหมครับโอ้โหไอสัตว์ขนาดนี้แล้ววะโอเคเขาขอ3ผมให้5อ่ะผมชอบเด็กไม่โกหกครับ 12,195 บาทเกินงบไอสัตว์ยินดีกับน้องจันที่มาออนนมด้วยนะครับครับผมทุกคนก็แสงอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะตอนนี้แบบผมแจกตั้งแต่ประมาณบ่าย 2อ่ะตอนนี้แม่งแบบ6 โมงเย็นแล้วครับก็แจกนานมากก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยผมไม่ใช่รัฐบาลนะผมบอกก่อนว่าผมไม่สามารถแจกทุกคนได้คือจริงอ่ะอยากจะแจกทุกคนแต่ว่ากำลังทรัพย์ผมเนี่ยไม่พอผมก็มาช่วยเท่าที่ทำได้ซึ่งแบบผมก็พยายามให้แบบคนที่ให้เหตุผลผมจริงๆแล้วก็แบบมันดูเป็นไปได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบขอของเล่นอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ให้แต่ถ้าแบบขอเพื่อแบบเป็นการศึกษาขอเพราะแบบไปช่วยคนนู้นคนนี้ให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยอันนี้ผมก็เต็มใจให้นะครับก็ผมไม่ได้ให้ใครไปเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ทำให้ผมแบบมีทุกวันนี้ผมจะมีทุกวันนี้ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดไม่มี Lazada ขอบคุณ Lazada มากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาเก็บ Lazada โบนัสและเข้ามาช็อปสินค้าใน Lazada กับแคมเปญ Lazada 66 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับไว้ถ้าเกิดแบบมีโอกาสผมแบบเก็บเงินได้อีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกแล้วกันไม่แน่คลิปหน้าอาจจะนี่ก็ได้ทำคลิปแจกของขวัญวันเกิดคือแบบใครเกิดวันนี้ปุ๊บเอาของไปเลยอยากได้อะไรขอมา น่าสนใจป่ะน่าสนใจติดอย่างเดียวไม่มีตังค์ครับ เข้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เมื่อมาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยเป็นของทุกคนครับรักทุกคนครับบ๊ายบายครับ